โรงแรม JP Grand Hotel เมืองตราดสะอาดปลอดภัยเข้าโครงการ SHA แล้วปลอดโควิด -19 ครับ โรงแรม JP Grand Hotel เป็นอีกโรงแรมหนึ่งที่คำนึงถึงความปลอดภัยของลูกค้าและบุคลากรของโรงแรม จึงได้เข้าร่วมโครงการ SHA กับสภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวจังหวัดตราดและการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานตราด โดยได้ปฏิบัติตามมาตรการทางสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดและใช้มาตรการ SHA ตามระเบียบปฏิบัติของ SHA อาทิการให้พนักงานของโรงแรมเข้ารับการอบรมการบริการให้ความปลอดภัยจากไวรัสโควิด -19 พนักงานทุกคนต้องฉีดวัคซีนครบตามมาตรการการป้องกัน ลูกค้าทุกคนจะเข้าพักจะต้องมีการแสดงหลักฐานการฉีดวัคซีนมาครบกำหนดและใบรับรองการตรวจหาเชื้อว่าปลอดภัย อีกทั้งภายในโรงแรมจะต้องพัฒนาปรับปรุงทำความสะอาดอยู่ตลอดเวลาเพื่อป้องกันไวรัสโควิด -19 สำหรับโรงแรม JP Grand Hotel เป็นโรงแรมใหม่ที่เพิ่งก่อสร้างได้ประมาณ 1-2 ปี ตั้งอยู่ริมถนนสุขุมวิทขาออกจากตัวเมืองตราด อยู่ห่างจากตลาดสดเทศบาลเมืองตราดเพียง 1 กิโลเมตรเท่านั้น อยู่ที่บริเวณสามแยกไฟแดงทางไปอำเภอคลองใหญ่ ภายในโรงแรมมีห้องพักที่ทันสมัยสะอาดปลอดภัย มีห้องพักติดสระน้ำเพื่ออำนวยความสะดวกให้ลูกค้าที่มาพัก และยังมีร้านกาแฟ คือฟองกาแฟที่บริการกาแฟสดให้กับลูกค้า ผู้จัดการโรงแรม JP Grand Hotel บอกว่ามั่นใจกับโครงการ SHA ที่จะช่วยให้การเดินทางท่องเที่ยวพักผ่อนของลูกค้าปลอดภัย ผู้บริการปลอดภัย โดยหวังว่านักท่องเที่ยวที่เดินทางมาท่องเที่ยวพักผ่อนในเมืองตราดจะได้รับความปลอดภัยจากการบริการของโรงแรมตลอดไปครับ
นำเรียนนะครับว่า เป็นโครงการที่ดีนะครับที่ภาครัฐได้จัดทำโครงการนี้ขึ้นนะครับในส่วนของ SHA นะครับหรือที่เราเรียกสั้นๆว่า SHA นะครับทางโรงแรมก็ได้รับ certificate เกี่ยวกับ SHA เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งเราจะดูแลเรื่องความปลอดภัยนะครับทางด้านสุขอนามัยนะครับเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวแล้วก็ให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเกิดความมั่นใจนะครับในการพักอาศัย ที่โรงแรม JP Grand Hotel ครับ ของเราอยู่เส้นถนนหลักเลยนะครับสุขุมวิทก็เข้ามาจากจันทบุรีนะครับมาในตัวเมืองตราดเนี่ยจะอยู่ทางด้านขวามือนะครับจะอยู่ฝั่งขาออก ที่จะไปจันทบุรีครับ